สวัสดีค่ะ วันนี้เกดมีเคล็ดลับการปลูกผักบุ้งหน้าหนาวมาฝากท่านผู้ชมกันนะคะ แต่บางคนอาจจะเอ๊ะ ผักบุ้งเนี่ยนะ ปกติมันก็ปลูกง่ายจะตาย แต่จะบอกว่ายกเว้นหน้าหนาว ซึ่งหน้าหนาวจะไม่เหมือนหน้าร้อนและหน้าฝนนะ แล้วทำไมผักหน้าหนาวถึงมีราคาแพง เกดก็เลยได้เข้าไปสืบค้นใน Google นะคะ ก็ได้เจอเว็บของเกษตรสัญจร ซึ่งหัวข้อข่าวของเขาค่ะ เขาก็จะพูดถึงว่าใครปลูกผัก ห้า ชนิดนี้ บอกเลยหน้าหนาวมีเฮ เพราะราคาดีเวอร์ ทำไมถึงราคาดีเวอร์ นั่นก็เป็นเพราะว่าปัจจัยต่างๆ เช่น น้ำหรือแสงไม่เพียงพอในการที่พืชผลต่างๆเนี่ยเขาจะไปสร้างอาหารด้วยตัวเองเนาะ ทำให้ผักชะงักการเจริญเติบโตหรือยอดไม่เดินนั่นเอง
Uh-oh.
อาทิเช่น พริกเหลือง ดอกมะลิ ดอกสลิดขจร มะระจีน ผักบุ้ง ชะอม ตำลึง แตงกวา ผักกระเฉด และถั่วฝักยาว ซึ่งปลายปีที่ผ่านมาสำนักข่าวแนวหน้าก็ได้ลงข่าวเกี่ยวกับหน้าหนาวผักแพงนะคะ ซึ่งก็จะมีหลายชนิดที่ปรับราคาตอนช่วงปีใหม่ โดยเฉพาะผักบุ้งค่ะ โอ้โห จากกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ซึ่งปกติมันจะถูกกว่านี้ ก็มาเป็นกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท คือราคากิโลนึงอะค่ะ เกือบร้อยเลยนะ
Uh-oh.
พอมาถึงตอนนี้ทุกคนก็ได้ทราบแล้วเนาะว่าโดยปกติแล้วผักบุ้งหน้าหนาวเนี่ยมันจะมีราคาแพงอยู่ละ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาบอกว่าเราจะต้องมีเทคนิคหรือจะต้องปลูกยังไงนะคะ เพื่อที่จะให้ยอดเขาเดินในช่วงหน้าหนาวเนาะ ซึ่งก็ยังคงคอนเซปต์เดิมคือปลูกแบบปลอดสารพิษนั่นเอง ในรอบนี้เราจะใช้ผักบุ้งของเจียไตนะคะ เป็นผักบุ้งจีนเรียวไผ่ โดยที่ได้มีการเตรียมแปลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือเราใช้ขี้วัวแห้งในการหมักดินนะคะ ใช้เวลาหนึ่งเดือน แล้วเราก็นำมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน ใช้ไม้ขีดเป็นร่อง เกดจะขีดแบบนี้สองร่องต่อหนึ่งแปลง เมล็ดผักบุ้งที่ใช้ก็ไม่ได้แช่น้ำ ก็ใช้การโรยลงไปในร่องที่เราได้ขีดไว้แล้ว เสร็จแล้วกลบดินให้เรียบร้อย รดน้ำให้ชุ่มนะคะ
ผักบุ้งจีน ผักบุ้งจีนของเรานะคะ ก็ตอนนี้ได้หนึ่งสัปดาห์ค่ะ เริ่มที่จะงอกออกมาแล้วเนาะ ปลูกไม่เยอะค่ะกะเพราะว่า มันหน้าหนาวเขาก็จะทอดยอดอะค่ะ ยากอยู่ เลยปลูกแค่เอาไว้พอกิน ช่วงปีใหม่สักหน่อยจ้ะ
ยอดอ่อนๆสวยๆเลย
มันงามๆเลย
สิบวันผ่านไป สิบสี่วันผ่านไป สิบหกวันผ่านไป
ผักบุ้งจีนก็เริ่มโตกันขึ้นมาแล้วนะคะ แต่หน้าหนาวค่ะก็จะ โตช้าหน่อยเนาะ ไม่เป็นไร ให้มาดูความสวยงามของเขากัน ที่เกดปลูกปลูกเป็นแถวแบบนี้นะคะ เพราะว่าจะได้พรวนดินได้เนาะ ถ้าหว่านเลยมันพรวนไม่ได้นะคะ
ยี่สิบห้าวันผ่านไป หนึ่งเดือนกับอีกสามวัน
เริ่มเห็นการเจริญเติบโต เพิ่มมากขึ้นแล้วนะ บางคนอาจจะนึกในใจ เอ๊ะ ทำไมจะต้อง ทำเป็นเหมือน ทำร่องไว้สองร่องอะค่ะ นี่แหละ เพราะเวลาเวลานั้นนะคะ เราจะได้ เวลาต้นเขาโตเนาะ เราก็จะได้พรวน พรวนดินตรงกลาง แบบนี้ได้นะ ดูต้นดูต้นเขา ไม่เคยปลูกผักบุ้งหน้าหนาวสักที เขาบอกว่ามันปลูกยาก เพราะว่ามันโตช้าเนาะ อันนี้ก็โตช้าจริงนะ แล้วปีนี้ดันหนาวมากเลย แต่ เราก็ถือว่าผักบุ้งของเราก็ ออกมาได้สวยงามมาก ข้าวเย็งชั่วค่ะ
หนึ่งเดือนกับอีกสิบวัน
วันนี้ ก็ครบ สี่สิบ วันนะคะ สำหรับการที่เรา ปลูกผักบุ้งหน้าหนาว เขาก็ ยังไม่ได้ถือว่าโตเต็มที่เท่าไหร่เนาะ เพราะยังมีที่กำลังจะโตได้มากกว่านี้อีกนะคะ แต่ว่าเกดเห็นแล้วว่า บางส่วนก็คืออย่างกับต้นเนี้ย ก็ยอดเริ่มเลย เราก็กะว่าเดี๋ยวเราจะ ตัดไปผัดบางส่วนก่อนนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะใช้กรรไกรเอาเพราะว่า ยังต้องการที่จะ เก็บ เก็บต้นเขาไว้อยู่ค่ะ เราจะไม่ได้ถอน ทั้งรากออกไป เพราะว่าอย่างนี้ นี่บางต้นนี่ยังมี เนี่ยค่ะ จะเห็นว่าเขามี ยอดที่อยู่ ด้านล่างก็ทยอย โตขึ้นมาอีกนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเก็บ ต้นที่ ใหญ่ๆไปก่อน ต้นเล็กๆก็ทยอยโตได้ มาอีกเรื่อยๆเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าเขา ขายอะค่ะ เขาก็จะถอนไปหมดเลย ทั้งราก ทั้งรากเลย มันก็พอโตได้อยู่นะเนี่ย มา เดี๋ยวมาตัดกันเลย เราถือว่าประสบความสำเร็จนะคะ ในการปลูกผักบุ้งหน้าหนาว ถึงแม้ว่า จะไม่ได้โตเร็วเหมือนช่วงหน้าร้อน ก็ตาม แต่ก็ถือว่า ได้กินแหละ ดีกว่า อ่า ดีกว่าเราไปซื้อ ตอนที่ เขาแพงอะค่ะ คืออย่างกับหน้าหนาวเนี่ย จะแพงอยู่แล้วเนาะ ผักบุ้งอะเนาะ เราก็ไม่ต้องไปซื้อเขานะคะ แล้วก็ปลูก ปลูกไว้ทานเองได้เลยค่ะ เมื่อกี้เราตัดข้างล่างเนาะ แต่ถ้าเกิดว่า เราอยากให้ ให้ยอดเขาอะค่ะ มีตรงเนี้ย มีต้นขึ้นบริเวณตรงนี้ได้อีกเนาะ ปกติแล้วอะเมื่อกี้เราตัดข้างล่างเลย ซึ่งข้างล่างอะเขาจะมีอีกสอง สอง อ่า มาดูใกล้ มีอีกสองต้นอยู่แล้วนะคะ เนี่ยนะก็จะมีสองต้นอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราเฮ้ย เอามด เอาเฮ้ย เอามด แล้วอยากจะตัด แค่เอายอดอ่อนๆไปได้ไหม ได้ นะคะ แล้วเราก็จะเหลือข้อไว้ เนี่ยค่ะ จะตัดแค่นี้ เอาข้อไว้ละ แล้วก็ตัด แล้วเราก็จะได้เฉพาะยอดอ่อนๆมากิน เพราะว่าจริงๆแล้วผักบุ้งจีนนะคะ ล่างๆหน่อยเขาก็อาจจะแข็งก็ได้นะ เนี่ยเราก็จะตัด ได้ประมาณนี้ เกดก็ลองตัดดู ก็จะมีทั้งสองแบบ แบบที่เป็นยอดเลย แล้วก็ กับที่ตัดยาวๆมาอย่างนี้ค่ะ แต่ถ้าเราตัดขายยังไงเราก็ต้อง เอ่อ ถ้า ถ้าบาง บางคนเราขายเองเนาะ สมมติว่าเราไปตัดไปขายเองเนี่ย เนี่ยถ้าเป็นเกดไปขายนะ เกดจะขายแบบนี้ เพราะว่าเอาไปให้พี่ที่สำนักงาน ซึ่ง มันเหมือนมันสำเร็จแล้วมันก็ดูสะอาด แล้วก็ของเราปลอดสารนะคะ มันจะไม่ได้ เหี่ยวหรือว่าเน่าเร็ว กว่าผักที่เขาใช้ยาเนาะ มันก็จะอยู่ในตู้เย็นได้นานเลย เราก็ทำแบบสุญญากาศไปให้เขา ผักเราก็จะยัง กรอบยัง อร่อยแล้วก็ไม่เหี่ยวนะคะ ไม่เหี่ยวง่าย แต่ถ้าเกดตัดทานเองนี่ดูแล้วแบบนี้ดีกว่า จะได้เหลือข้ออีกข้อนึงไว้ขึ้นต้น ได้อีกทีนึงค่ะ ก็เป็นเทคนิคเนาะ เราปลูกทานเองเราก็ตัดแบบนี้ได้เลย
ตอนนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องเคล็ดลับการปลูกผักบุ้งในหน้าหนาวแล้วนะคะ จากประสบการณ์ของตัวเอง พบว่าหัวใจสำคัญข้อที่หนึ่งก็คือดินดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เพราะส่วนมากของการปลูกผักแบบอินทรีย์ค่ะ เขาจะบำรุงดินให้ดีตั้งแต่เริ่มก่อนเนาะ ให้ดินมีธาตุอาหารเพียงพอที่จะทำให้พืชของเราเติบโตได้ในระดับหนึ่งอะค่ะ โดยเฉพาะแปลงของเกดอะค่ะ คือ เป็นดินทรายที่ผ่านการปลูกมันสำปะหลังมาแล้วนับสิบปี ยี่สิบปี เพราะฉะนั้นมันจะต้อง ได้รับการบำรุงตั้งแต่เริ่มต้น
Uh-oh.
สอง พรวนดินบ่อยๆ สำหรับแปลงนี้เกดใช้การพรวนดินไปประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง เพื่อที่ดินด้านล่างจะไม่แข็งตัว ทำให้รากสามารถที่จะไปชอนไชหาธาตุอาหารหรือสารอาหารในดินได้อีก สาม รดน้ำอย่างสม่ำเสมอ ถ้าเกิดว่าเวลาปกติอะค่ะ ก็จะพยายามรดทั้งเช้าและเย็น แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยู่เนาะ อย่างน้อยวันหนึ่งต้องได้หนึ่งครั้งละ เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวต้นลำต้นเขาอะค่ะจะแข็ง แล้วก็ไม่กรอบเท่าที่ควรนะคะ และข้อสุดท้ายเราจะต้องใส่ใจดูแลผักของเรา เพราะว่าพอเราปลูกแบบปลอดสารพิษอะค่ะ มันจะมีทั้งแมลงแล้วก็โรคที่จะมารุมเร้าเนาะ เราต้องพยายามดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ ที่กล่าวมาทั้งหมดนั่นคือประสบการณ์จริง ที่เกดได้ใช้ในการปลูกผักบุ้งในหน้าหนาวครั้งนี้ แล้วก็เลยมาเล่าเพื่อเป็นวิทยาทานให้ท่านได้รับทราบรับชมเนาะ สุดท้ายนี้ขอให้ท่านมีความสุขกับการปลูกผักปลอดสารพิษนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ